โอ้เป็นไงครับแซ่บบ่ครับ
แซ่บหลาย
สาวฝนแซ่บบ่
แซ่บอยู่
โอ
เมียยาลาว
้ แซ่บวิ่งแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ
วุ้นเส้น
งานจะนับ
เฮ้ยเฮ้ยแยกภาษาคือกันเด้อบัดนี้ครับเริ่มไหมเริ่มไหม
เอาแอมแรง
สาวฝนแซ่บบ่
เดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บนึงไปก่อน
เอาเจ้าของตัวเราหนึ่งเนาะ
เริ่มเลย
ไม่รู้จะภาษาอะไรเอา เอาภาษาอะไร
อังกฤษละวันนี้อังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษก็ได้
เอา
Very good
โอ้
บักเตียม
แซ่บวิ่ง
แซ่บหลาย
อ้าววุ้นโอ้อันนี้อังกฤษอันนี้อีสานบ้านเฮาอันนี้เขมร
เอา
อ้าวสาวนุ่น
สุโข
ยังก่อนอะไรนะ
โซโคยแล้วโซโคยนะ
โอ้
โซโคย
มันแปลว่าหยังล่ะภาษาหยังนี่
เอาบักบุญ
ภาษาหยัง
แซ่บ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 
บอกไม่มั้ย
ภาษายังกับสามัน
บอกไม่มั้ย
อ้าวเสียวุฒิเสียวุฒิ
อียังมาดิ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บยังแซ่บหลาย
เล่าไปแล้วเล่าไปแล้ว
ฉันว่าแซ่บอยู่ดิแซ่บบ่แซ่บหลายดิแซ่บอยู่เนาะ
บ่ได้บ่ได้
ได้ตัวเนาะ
ได้แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ติโอ้เอาอนุโลมอนุโลม
อันนี้
เอาตะหม้อ
แอมแรง
ฮะยังเกาะ
แอมแรงแอมแรง
ภาษาหยังนี่
ภาษาสวย
โอ้สวยเอามาซ้ำกันเอาสยกล้องซิ่ง
แอมคลังครับผม
แปลว่าหยัง
เอา
อร่อยเทะ
โอ้
เอาเสียเอียวอ่ะ
พี่เอ๋
แอมมาเลอร์นั่นแหละ
ภาษาหยังบัดนี้
ให้ดีเออแบบนี้
กลางโปตากลาง
แน่จะโดยแน่แอมมาเลอร์แน่
โอ้
มอนฮะแน่ก็ซ้ำแน่แน่แน่ก็มอนแน่แน่แน่ซ้ำฮะซ้ำมาเลอร์แน่แน่เนาะ
โอ้
ซ้ำมาเลย
ของผมก็อร่อยจังหู้
เนาะก็ไม่คน
โอ้ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน
ไปบอกเพื่อนแน่ไปบอกเพื่อนแน่ไปนั่นน่ะเสื้อขาวนั่นน่ะ
อันฮะ
นั่นเร็ว
เมื่อกี้เราดูฝั่งของแขกกันแล้วครับคราวนี้มาดูฝั่งของแม่ครัวกันหน่อย
แขกค่ะไทยแท้
ฮะ
ไม่ใช่แขกค่ะไทยแท้
ไทยแท้เลยบอกอันนี้รับบทเป็นแม่ครัวใช่ไหมครับ เป็นทุกอย่างเลย เป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้
ล้างจานค่ะ
โอ้ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยคนนี้ชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบางค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบาง
บาง
กฐินมาอีกเลยกฐินบ้านนี่ม่วนแฮง
มื้อใดล่ะแม่
กฐินวันที่22 23ทอด
อ๋อ
23 23มามื้อทอดเด้อ
มาทอดอยู่นี่
กฐิน
อันนี้น้อง
กฐิน
น้องบาง
ฮะ น้องปาง
น้องปาง คนนี้ล่ะ
พี่ค่ะ หนูชอบคนเข้ม
ๆ ชอบคนเข้มๆ เอาคนไหนดี
โอ้ เดี๋ยวสิทายให้เบิ่ง
อ๋อ
อิ่มแล้วอย่าเพิ่งกลับเด้อ
เอาคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มาถวาย
น้องปาย คนต่อไป
แล้วก็รับพร
สาวเตย
เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ
ไม่มีแต่สวยๆ เลยวันนี้ แม่ครัว คนนี้เขาบอกทีเด็ดเลย
มื้อนี้วันนี้ สำหรับลูกหลานเด้อ
เราเนี่ยแหละ
หนุ่มน้อยสาวใหญ่
ชื่ออะไรครับ
สาวเล็ก มาเก็บเด้อ
ฮะ
ชื่อหน่อยค่ะ
สาวหน่อย
มาถึงความ
รุ่นเดียวกันหมดหรือเปล่าเนี่ย อายุเท่ากันหมดเลย เท่าไหร่แล้ว
18 ค่ะ
โอ้ 18 บวก ได้ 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 คนนี้นะครับ
ขอไม่เอ่ยนามได้ไหมคะ
ได้ครับ โกหกมาก็ได้
เชอรี่ มินไน ชื่อฝน
สาวฝน คนสุดท้าย สาวเบนซ์นะครับ วันนี้เป็นแม่ครัวที่วัดอะไรนะ วัดป่าอะไรนะ วัดป่าบัวหงส์
กลุ่มนี้เขามาวัดนี้ตั้งแต่เพิ่นมาตั้งวัด
กลุ่มไหนแม่
นี่กลุ่มนี้แหละ
สาวๆ กลุ่มนี้บอก
แม่น
อ๋อ
ตั้งแต่เรามาตั้งวัดกลุ่มนี้
ครับ ยังเกาะ เออ เดี๋ยวเอาให้เด้อ <laughs> นี่ครับแม่ครัวครับ มุมแม่ครัว วันนี้ผ้าป่าอิฐหินปูนทรายครับ ขอติ๊กเกอร์วะติ เอาพี่เอาจานไปไหนนั่น
ช่วยเก็บของ
อ๋อ มาช่วยเก็บน้องเขา
อย่าลืมมากฐินในเดือนตุลา
ครับ
ตุลา 22 กับ 23
22 23 ตุลา
เดือนพฤศจิกา
อ๋อ
เดือนตุลา
อ้าว เชิญชวน เชิญชวน อ้าว นึกว่าจะมาเก็บเอง
เอาก็ให้นี่เก็บไหม
อ๋อ ไปเอามาจากน้องเขาให้คนอื่นเก็บ เออ เดี๋ยวดูตอนเอาไปส่ง
แล้วเขาจะเก็บยังไง นี่เขาเทปละกันเลยบอก
18 บวกหมดแล้ว ปลอดภัย แต่ว่า
ปลอดภัยไว้แล้วบ่
แต่ว่าที่แน่ๆ นะครับ ไม่ต้องรีบครับ แต่หลวงพ่อนั่งรอแล้วครับ เอาไงดี ไป
เขาไปเก็บไว้ไหน
ไม่ต้องรีบ หลวงพ่อนั่งรอแล้ว
เอาเรากินเสร็จแทนที่สิทาเฮ็ดพิธีเนาะ
สองสาวนี่ว่าไงครับ อ้าวไม่สนใจเราเลยพี่เอล
ไปไหนหมด
หลวงก่อนหน้านี้พระอาจารย์แกบอกว่าไม่ต้องรีบนะครับกินไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าดูความพร้อมของหลวงพ่อดิครับ จะรีบจะไม่รีบได้ยังไงครับดูดิครับ
เจ้านี่บาปนะ
ฮะ เอาก็หลวงพ่อเป็นคนประกาศเองว่าไม่ต้องรีบ แต่ว่าดูสิครับ <laughs> ความพร้อมของหลวงพ่อนี่มาดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับ พระอาจารย์บอกไม่ให้รีบ แต่ว่า พระอาจารย์นี่พร้อม 100% แล้ว นี่มาดูหน้าที่ของแม่ครัวกันหน่อย วัดนี้น่ามาทุกวันเลยครับ ฮะ โอ้บ่ได้มาซุมื้อติ
แม่จ้า
โอ้มาแต่มื้อโอ้ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
ได้ยินแบบนี้ไม่น่ามาทันทีเลย
แม่มีลูกสาวไหมครับ
แม่บอก แม่มีแต่หลานลูกสาวหมด
อันนี้หลานนะครับ
หลานสาว
โสดป่ะครับ
คันบอกว่าผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
คันบอกว่ามาผู้หญิงสิว่าจังได
เฮ้ย
อ๋อ
ผมมากเลยเนาะ
ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น อ๋อ
นึกว่าน้องผู้ชายนะ
อ๋อ
ไม่ใช่น้อง
บอสนึกว่าอะไรไม่ได้ว่าหันนี่นึกว่าอะไรเด้อ
จะไปจีบลูกสาวเขา แม่สาวเขายศ ไม่ถ่ายซื้อตัวสาวต้นขาว่าไหนเสี่ยง
นี่ยังล่ะ
ก็ถ่ายดอกใส่ตั้มท้าว่าไหนเสี่ยง
โอ้ท่านทาพ่อเด็กแท้ผู้สาว
ว่าไหนเสี่ยงผู้สาว
เอาแล้วครับ
เอาไปยังไหนมาไหนเดียว
ไปนั่งรอไปเชิญเชิญเชิญครับ บ่ต้องฟ้าวครับหลวงพ่อพร้อมแล้วครับ
ต้องรีบนะ
เดี๋ยวเอาไมค์มาประกาศเอิ้นพี่น้องเข้ามา ไป
เอาเลยบ่ เอานี่เลยบ่
นี่พัดลม
อ่ะ
พร้อมกับเชิญเด้อลูกหลาน เจ้าภาพ เจ้าศรัทธาทุกคนทุกนามทุกรูปเด้อ มาร่วมด้วยช่วยกัน
โอเคครับผม
หมด
หมดเวลาแซวแล้วครับ
บุญยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าบุญจะ
ต่อไปก็จะทำพิธีถวายครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ